นกจริยาและจีนค่ะ แม่ลูกกินกันไม่ลงจริงๆค่ะ เทียบความสวยในสมัยสาวๆแหมเรียกได้ว่าเป็นคู่รักที่เขาเหมาะสมกันจริงๆนะคะ คู่รักวัยรุ่น อย่างจอนนี่และภรรยาค่ะ ซึ่งตลอดเวลาที่คบหาดูใจกันนั้นความรักกว่า 29 ปีนั้นไม่ธรรมดาจริงๆ เขาเองไม่เคยมีข่าวเสียหาย หรือว่าความเจ้าชู้เลยแม้แต่นิด เรียกได้ว่าเป็นคู่ที่เหมาะสมกันมากๆ ปัจจุบันเนี่ยมีลูกด้วยกันแล้วทั้งหมด 3 คนค่ะ ได้แก่น้องเจมส์น้องเจมมี่ น้องจีน และต้องบอกเลยว่าบรรดาลูกๆทั้ง 3 คนของจอนและนกนั้น ความสวยความหล่อนี่ได้คุณพ่อมาเต็มๆเลยละค่ะ จะเป็นยังไงมาชมภาพกันค่ะสำหรับภาพล่าสุดที่ทางด้านนกจริยาเองได้ออกมาอัพภาพ เป็นภาพของน้องจีน พร้อมกับข้อความว่ามีหรือปาเนี่ยมีแวบแรกนึกว่าตัวเองนะงานนี้ทำเอาเพื่อนๆร่วมวงการบันเทิงแห่เข้ามาเม้นกันเพียบดูแลหน้าตาดีใช่ย่อยเลยนะคะเนี่ย